สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ episode ที่ 2 นะครับ ในเรื่องของการสังเกตการณ์ทางดาราศาสตร์ตั้งแต่โบราณนะครับ นับจากคลิปนี้ไปก็จะได้เข้าสู่เนื้อหาที่เป็นเรื่องของโบราณดาราศาสตร์อย่างจริงจังกันมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นกันแล้วนะครับ ก็โดยเราขอเริ่มจากการสังเกตการทางดาราศาสตร์ของคนโบราณกันก่อนนะครับ ว่าเขาได้สังเกตการณ์และค้นพบอะไรบ้างนะครับ ที่เป็นปรากฏการณ์ทางดาราศาสตร์ในยุคนั้น แล้วเขาเข้าใจธรรมชาติของท้องฟ้าเป็นอย่างไรนะครับ โดยก่อนอื่นเลยนะครับ เราต้องเห็นประโยชน์นะครับของการศึกษาดาราศาสตร์ก่อน จะได้เข้าใจและรู้สึกอยากจะเรียนรู้เกี่ยวกับดาราศาสตร์มากขึ้นนะครับ เพราะเราเห็นประโยชน์ของมันนะครับสำหรับประโยชน์ของดาราศาสตร์นะครับ ก็จะมีอยู่2ข้อสำคัญนะครับ ที่คนโบราณได้นำมาใช้กันก็คือเรื่องของการกำหนดระยะเวลากับการกำหนดฤดูกาลนะครับ ถามว่าการกำหนดระยะเวลากับการกำหนดฤดูกาลเนี่ยมีความสำคัญและประโยชน์อย่างไรกับชีวิตมนุษย์ในยุคนั้นนะครับ พวกเราต้องเข้าใจก่อนว่าในยุคโบราณนั้นไม่ได้มีความสะดวกสบายหรือสิ่งอำนวยความสะดวกเหมือนในโลกยุคปัจจุบัน การที่เขาจะใช้ชีวิตอยู่ได้เขาจะต้องพึ่งพาธรรมชาติ ถ้าธรรมชาติไม่เอื้ออำนวยการดำรงชีวิตก็จะมีความยากลำบากอย่างมาก ในอดีตนั้นนะครับ การดำรงชีวิตของมนุษย์ต้องพึ่งพิงธรรมชาติโดยเฉพาะเรื่องของปัจจัย4 ปัจจัย4อย่างก็จะมีอาหาร เครื่องนุ่งห่ม ที่อยู่อาศัย และก็ยารักษาโรคนะครับ ปัจจัยทั้ง4นี้นะครับ เป็นปัจจัยที่ทำให้มนุษย์สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ในอดีตนะครับ ด้วยสังคมที่เป็นลักษณะของเกษตรกรรม การที่เขาจะมีปัจจัยทั้ง4อย่างเนี่ย อำนวยความสะดวกได้อย่างเหมาะสม มันต้องขึ้นอยู่กับสภาพของอากาศ หรือสภาพแวดล้อมในการเอื้ออำนวยกับการดำรงชีวิต และการแสวงหาปัจจัยทั้ง4อย่างนี้ ตัวอย่างเช่นเรื่องของอาหาร สมัยนี้เรามีร้านสะดวกซื้อนะครับ หลายประเภทหลายยี่ห้อที่เราจะได้ใช้บริการร้านสะดวกซื้อต่างๆ แต่ในสมัยก่อนไม่มีร้านสะดวกซื้อ การที่เราจะมีอาหารได้ก็คือเราจะต้องออกไปปลูกผักทำสวนนะครับ ทำเกษตรกรรมแล้วก็ได้พืชผลผลิตมาเก็บสะสมไว้เพื่อใช้ในการดำรงชีพ ซึ่งพืชผลผลิตเหล่านี้มันขึ้นอยู่กับธรรมชาติก็คือฤดูกาล แล้วก็สภาพปริมาณน้ำฝน แล้วก็อุณหภูมิต่างๆที่จะทำให้การเกษตรกรรมสามารถมีประสิทธิภาพและมีคุณภาพได้ผลผลิตปริมาณสูง เพื่อที่จะนำมาใช้ในการดำรงชีวิตของมนุษย์ยุคนั้น การกำหนดระยะเวลาและกำหนดฤดูกาลจึงเป็นเรื่องสำคัญอย่างมากในการที่จะหาช่วงเวลาที่เหมาะสมในการทำเกษตรกรรมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการปลูกพืชก็ต้องปลูกก่อนในช่วงที่จะมีฝนตกลงมา ซึ่งการวางแผนล่วงหน้าเหล่านี้จำเป็นจะต้องมีความรู้ทางดาราศาสตร์นะครับ ซึ่งเขาก็จะสังเกตเห็นว่ามีดวงดาวเคลื่อนที่แบบนี้แบบนี้และทำให้มีน้ำฝนตกลงมาเยอะตกลงมาน้อย หรือใกล้จะถึงฤดูฝนแล้วอะไรแบบนี้ครับ การกำหนดเหตุการณ์โดยอาศัยทาง ธรรมชาติหรือดาราศาสตร์เนี่ยเข้ามาประยุกต์ใช้ ก็ทำให้พวกเขาสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้อย่างมีความสุขไม่ยากลำบากมากนักครับ อันนี้ก็เป็นประโยชน์ที่สำคัญของดาราศาสตร์นะครับ คือเรื่องของการกำหนดระยะเวลา แล้วก็กำหนดฤดูกาล ซึ่งทั้งสองเรื่องนี้มันจะสัมพันธ์กัน โดยคนโบราณได้สังเกตการปรากฏการณ์ต่างๆ เช่น การโคจรของดวงอาทิตย์ เมื่อเห็นว่าดวงอาทิตย์โคจรครบหนึ่งรอบเมื่อไหร่ ฤดูกาลจะกลับมาที่เดิม สมมุติว่าตอนนี้เป็นฤดูฝนใช่ไหมครับ ถ้าเรากำหนดไป อีก 12 เดือนข้างหน้า มันก็จะครบรอบปี มันก็จะกลับมาฤดูฝนอีกทีหนึ่ง เขาก็จะสามารถวางแผนในการทำเกษตรกรรม หรือหว่านพืชเพื่อเพาะปลูกได้นะครับ ซึ่งสิ่งเหล่านี้จะเป็นตัวอำนวยความสะดวกให้เกิดปัจจัยทั้ง 4 อย่างนะครับ โดยหรือยกตัวอย่างอีกอย่างนึงนะครับ เช่นที่อยู่อาศัย ถ้าเกิดเขาทราบว่าอีก 3 เดือนจะมีหิมะตก เนื่องจากว่าเข้าสู่ช่วงฤดูหนาว เพราะสังเกตเห็นการเคลื่อนที่ของดวงอาทิตย์กำลังเข้าสู่กลุ่มดาวดวงหนึ่งและทำให้เข้าสู่ฤดูหนาวทุกครั้งไป เขาก็จะได้เตรียมตัวนะครับในการหาเครื่องนุ่งห่ม รวมถึงที่อยู่อาศัยให้เหมาะสม ปรับปรุงซ่อมแซม ที่อยู่อาศัยของเขาไม่ว่าจะเป็นบ้านช่องห้องหอต่างๆนะครับ ก็จะทำให้พวกเขาสามารถดำรงชีวิตอยู่รอดปลอดภัยในช่วงที่หนาวเหน็บในฤดูหนาวได้นะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญนะครับ หรือประโยชน์ของทางดาราศาสตร์ ซึ่งยังคงตกทอดมาอย่างทุกวันนี้นะครับ โดยที่เราไม่รู้ตัว ตัวอย่างเช่นนะครับ การกำหนดระยะเวลาใน แต่ละวันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชั่วโมงนาทีวินาที สัปดาห์เดือนปี เราก็ล้วนแล้วแต่กำหนดจากตำแหน่งดวงดาวบนท้องฟ้า นะครับ เช่น สมมุติ เราเรียกช่วงเดือนที่เราอยู่นะครับอย่างเช่น ช่วงเดือนที่รัชกาลที่ 4 ทรงเสด็จพระราชดำเนินมาชมสุริยุปราคาก็คือเดือนสิงหาคม ที่เราเรียกว่าสิงหาคมก็เพราะว่า ช่วงนั้นเป็นช่วงที่ดวงอาทิตย์กำลังอยู่ในตำแหน่งกลุ่มดาวสิงโตนะครับ อันเนี้ยก็เราก็ยังคงใช้ชื่อเดือนตรงกับดวงดาวบนท้องฟ้าอยู่ยันปัจจุบัน ซึ่งเป็นมรดกตกทอดมาจากคนโบราณในอดีตนะครับ อันนี้ก็จะแสดงให้เห็นว่า ดาราศาสตร์ยังคงมีอิทธิพล ในปัจจุบันนี้ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้ดูดวงดาวโดยตรง แต่ก็มีหลายสิ่งหลายอย่างซึ่งเป็นผลสืบเนื่องมาจากการสังเกตการทางดาราศาสตร์นะครับ และถ้าเราได้เรียนรู้กันต่อไปมากขึ้นมากขึ้น เราก็จะรู้ว่าจริงๆแล้ว หลายๆอย่างที่เราใช้อยู่เทคโนโลยีหลายๆอย่างเกิดจากการผลิต เทคโนโลยีอวกาศขึ้นมาก่อน แล้วถูกนำมา adapt ใช้ในปัจจุบัน ขอยกตัวอย่างอย่างหนึ่งแล้วกันนะครับ เช่นมือถือหรือโทรศัพท์สมาร์ทโฟนที่เราใช้กันทุกวันนี้ เราก็ใช้สัญญาณมือถือซึ่งเป็นสัญญาณที่ต้องผ่านระบบดาวเทียมถูกไหมครับ หรือระบบ สื่อสารโทรคมนาคม ซึ่งต้องยิงขึ้นไปสู่ห้วงอวกาศ แล้วก็มีการส่งต่อกลับลงมา แบบนี้ก็เป็นประโยชน์ที่ได้จากการใช้ความรู้ทางดาราศาสตร์ในการผลิตดาวเทียม ผลิต อุปกรณ์สื่อสารต่างๆนะครับทำให้เราสามารถสื่อสารได้อย่างรวดเร็วคล่องแคล่ว หรือแม้แต่การที่เรามีอินเทอร์เน็ตนะครับกำลังดูคลิปนี้อยู่ในปัจจุบันนี้นะครับ ก็เป็นผลมาจาก ความรู้ทางดาราศาสตร์ที่ได้มีการพัฒนาและประยุกต์ใช้กันต่อๆมาจนยันปัจจุบันนี้นะครับ สำหรับประโยชน์ของดาราศาสตร์ผมก็จะขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ซึ่งถ้าจะให้อธิบายมันก็ไม่สิ้นสุดและก็มีเยอะแยะมากมาย แต่เพื่อเป็นการสรุปและเข้าใจง่ายๆ ก็จะขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ